สำหรับวันนี้นะครับก็คือขบวนแห่ ปลาเงินปลาทองจากร่างทรงแม่ครูเหมียวนะสำหรับวันนี้นะครับ มาถวายที่ศาลปู่ดำ หลังจากที่มีโชค ถูกหวยใน งวดที่ผ่านมานะครับ ก็มาได้ได้มาทำการแก้บนโดยการหาปลาเงินปลาทองมาถวาย ปู่ดำณวัดป่าศรีประชารัตนารามในวันนี้นะครับ
เอารอบเดียวเหรอ ไปไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สามรอบเหรอไปไปไป ไป สามรอบเหรอค่ะสามรอบเหรอ แล้วรับรับรอรับรอ ว่าเป็นสิสามรอบเป็นสิเฮ็ดเลย
รวยรวย นี่คือร่างทรงแม่ครูเหมียวนะครับ
หลังเด้อสมเด็จท่านเบิ่งกันเด้อ
รวย รวย
เป็นเศรษฐีไหมเป็นเศรษฐี มีเงินไหม
นี่
เต็มหาบเงินหาบทองไหมเต็ม เอาเดินหาพ่อ เข้าเมืองปู่แล้วเป็นเศรษฐีทุกคนใช่ไหม เราขอเบิกทรัพย์สมบัติให้ไหม ให้ขนเงินทองไปได้ไหมได้เพชรนิลจินดาได้ไหมได้ เออเอาไปเลยให้
คนนี้หนักหนักเยอะเลยเนี่ย คนนี้หาบเงินหาบทองเยอะเลย
ทั้งเงินทั้งทองพี่รวยรวย
<laughs>
รวย
เป็นเศรษฐีครับเศรษฐี มีแต่เงินทองเต็มบ้านครับ
นี่พอหาบหลายๆนะ หมื่น <laughs>
อ้าวเผยชีไปอยู่บนบ้านแล้ว อ้าวเผยชีอยู่ในสมุดธนาคารแต่ละคนแล้ว มีทุกแบงค์เลย แบงค์กรุงเทพก็มีตังค์ แบงค์กสิกรก็มีเงิน แบงค์กรุงไทยก็มีเงิน
สาธ
ออมุสินก็มีเงิน แบงค์ธกสก็มีตังค์ แบงค์ไทยพาณิชย์ก็มีเงิน
รวย
แบงค์อะไรอีกอะ มีทุกแบงค์มีทุกแบงค์มีทุกธนาคาร อ้าวทรัพย์สินเพิ่มพูน รวยรวยรวย
สาธุเด้อปูเด้อ
ลูกหลานปู่ดำขุนหาญชาญชัยอ่านับต่อตั้งแต่วันนี้
เหลือกินเหลือใช้ เป็นต้นไป
มีแต่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเหมือนปู่เลยนะ
สาธุ
เอาปู่ให้ไหม ให้ เอาไปเลย
เอ้ยหนักเลยเปิดกระเป๋าเอาเล
เปิดกระเป๋ารับทรัพย์เปิดกระเป๋ารับทรัพย์
ย เปิดกระเป๋ารับทรัพย์เล ย
เอาขนมนี่เอามาถวายปู่เลยบ่น้องเหมียว
ฮะ
ขนมน่ะ
เปล่าเปล่า เปล่ามีแต่อันนี้ถ้าไม่เอาของเขา
บอกขนม
ฮะ
ขนมน่ะ
เต็มเลยเด้อเหลือเป๋าเลย
ขนมเนี่ยเหรอ
ขนมที่เอามาน่ะลัง
ไม่ไม่อันนั้นนู่นไปวัด อะไรนะเขาจะวางหมดแล้วน่ะ
หมดยางหมดยางไปเรา
สอนกันนะสอนกันขึ้นได้พี่
สอนเลยนะคะสอนเลยให้สูงที่สุด
ใช่ ยิ่งสูงยิ่งดี
ยิ่งสูงยิ่งดี เราล่ะเจ้านาตั้งตั้งนู่นเลย เอ๊ะอยู่ตรงปู่ในลมลื่นเนาะ สอนเลยสอนเลยค่ะ
เย็นเป็นชุ่มมันเย็น กูให้ชุ่มให้เย็นโลดน้ำมนต์ให้ตลอดเลย
รู้เท่าถึงการก็ดีรู้ไม่เท่าถึงการก็ดีขอทุกๆพระองค์จงได้โปรดประทานอภัยโทษและโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดและข้าพเจ้าขอขมากรรมต่อพ่อดำขุนหาญชาญชัยและ บริวารของพ่อดำขุนหาญชาญชัยทุกท่านและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวารุกขเทวาเทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษาณ วัดป่าศรีประชารัตนารามแห่งนี้ ขอพระองค์ท่านจงได้โปรดประทานพรชัยและอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดนะพระพุทธเจ้าค่ะข้าพเจ้าขอถวายพระพรขอทุกๆพระองค์จงทรงพระเกษมสำราญโดยเฉพาะองค์พ่อดำขุนหาญชาญชัยจงทรงพระเกษมสำราญจงชมพระชนอายุยืนนานจงทรงพระญาณบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดนะพระพุทธเจ้าค่ะสาธุข้าพเจ้าขอให้พระองค์ท่านจงได้โปรดประทานพรชัยให้แก่ข้าพเจ้ากุลบุตรกุลธิดาลูกสาวและกุลบุตรหญิงกุลบุตรชายที่ได้มาร่วมงานพิธีหาบปลาเงินหาบปลาทองเบิกโชคลาภโภคทรัพย์ของพ่อดำหรือปู่ดำขุนหาญชาญชัยแห่งนี้ขอพ่อจงประทานโชคลาภโภคทรัพย์ คิดสิ่งใดเป็นแก้วสารพัดนึกประกอบกิจการการงานการทุกคนที่มาแม้จะเป็น เจ้าของกิจการหรือการค้าการขายต่างๆหรือไม่ได้ทำสิ่งใดเป็นแม่บ้านก็ขอให้ครอบครัวทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จทั่วหน้าทุกผู้ทุกคนทุกท่านด้วยเถิดและโดยเฉพาะ เอฟ ซี ของช่องวันรุ่งรวยทุกๆท่านนะคะและก็ ผู้ที่ไม่ได้มาแต่ได้ร่วมบริจาคหาปลาเงินหาปลาทองในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเงินส่วนน้อยยี่สิบบาทสามสิบบาทห้าสิบบาท หกสิบบาทเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทเก้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้อยเก้าบาทสองร้อยบาทสามร้อยบาทสี่ร้อยบาทห้าร้อยบาทหกร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทแปดร้อยบาทเก้าร้อยบาทเก้าร้อยเก้าสิบเก้าและ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย จนกระทั่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และ สองพัน บาท ขอให้ทุกท่านที่ได้ร่วมบริจาคทั้งที่มีรายชื่อรายนามและผู้ที่ไม่มีรายชื่อรายนามทั้งที่ผู้ได้มาร่วมงานพิธีทุกคนทุ ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ มีจิตใจน้อมนำเชื่อช่วยลูกให้ดังยิ่งใหญ่
นี่เป็นเพลงที่ร่างทรงแม่ครูเหมียวได้แต่งขึ้น
ขอพ่อดำ จงช่วยอำนวยพรชัย
เพื่อร้องถวายให้กับปู่ดำ
ช่องวันรุ่งรวยโด่งดังไกล
ปู่ขุนหาญชาญชัยในวันนี้นะครับ
ไปทั่วทั้งโลกา วอนขอพรพ่อดำจงเมตตา ช่วยลูกยา ให้สมดังใจหมายมัน ได้เป็นเศรษฐี มั่งมีสุขทั่วหน้ากัน สุขสมสุขสันทุกที วอนขอพรพ่อดำนั้นนา โปรดนำพา ให้ลูกมีเงินทองมากองตรงหน้า คิดสิ่งใด ขอให้สมดังวาจา ได้มีทรัพย์สินเงินตรา สมปรารถนาทุกคน วอนขอวอนพระดำเมตตา ให้ลูกนา หมดทุกข์กังวลใจทุกอย่าง ขอพ่อนี้ จงช่วยชี้นำทาง ให้ลูกพบแสงสว่าง ไปทั่วทั้งธานี วอนขอพรพ่อจงปราณี โปรดยินดี ให้ลูกสุขีทุกคน สำเร็จสมหวังนานาทุกประการ สาธุขอให้สำเร็จ
สาธ
นะคะหนึ่งเพลงนะคะนี่คือเพลงที่สอง
ุ
ลูกพ่อช่วยอำนวยพรให้ มหาโชคมหาชัย ร่ำรวยสมปรารถนา มากราบวิงวอนขอพรพ่อนี้ ช่องวันรุ่งรวยมี เอฟ ซี คน ลูกกราบวิงวอนขอพรพ่อดำสักคน พ่อช่วยบันดาลดล ให้ทุกคนนั้นมีเมตตา ลูกสาวคนนี้ เมืองกาฬสินธุ์นะพ่อจ้า มาด้วยศรัทธาเต็มร้อยในวันหน้า หวังมาพึ่งบารมี ลูกสาวคนนี้ได้ทำตามฝัน ที่พ่อดำนั้นให้มาพบท่านวันนี้ เมื่อมาแล้วลูกขอเป็นแก้ววับแววแจ่มใส รัศมีสว่างสวัยเชิดช่วงตลอดไปทั่วทุกตำบล ขอต่อไปนี้ลูกมีสิ่งดีๆมายนขอให้ทุกคนร่ำรวยสมปรารถนา จะค้าจะขายขอให้ได้กำไรทวนหน้า สมดังเจตนา ที่มาขอพรพ่อดำนับจากนี้ไปขอให้สุขลำสุขสีสมหวังดังคำที่พ่อดำประทานเศรษฐีทุกคน เอ่ยสาธุสาธุสาธุสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอให้ลูกหลานกุลบุตรทุกทุกคนในที่นี้บังเกิดโชคลาภโภคทรัพย์ ถูกหวยถูกเลขถูกเบอร์ถูกหุ้นถูกลอตเตอรี่ถูกเบอร์ทองถูกไปหมดทำอะไรก็มีแต่คำว่าถูกไม่มีคำว่าผิด มีแต่คำว่าถูกนะคะขอพ่อดำจงเปิดพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดด้วยญาณบารมีของพระองค์ท่านจงเปิดประทานให้แก่ ข้าพเจ้าลูกสาวนางณัชวรรณพัวพันธ์และกุลบุตรธิดา เอฟ ซี ช่องวันรุ่งรวยทุกๆท่านและ เอฟ ซี ที่ได้ติดตามช่องวันรุ่งรวยและผู้ที่ กุลบุตรธิดาเศรษฐีใจบุญทุกท่านที่ได้มาร่วมงานและได้ร่วมบริจาคเงินในครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเข็มกลัดที่จะสร้างศาลาให้พ่อดำนะคะหรือจะเป็น ร่วมหาปลาเงินปลาทองส่วนหนึ่งส่วนใดทุกบาททุกสตางค์ขอให้ได้มาร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณขอให้หลั่งไหลมาเหมือนดั่งสายน้ำพระคงคาไม่ขาดสายทำสิ่งใดไม่มีคำว่าติดขัดไม่มีคำว่าอึดอัดไม่มีคำว่าขัดสนมีแต่คำว่าได้มีแต่คำว่าใช่มีแต่คำว่ามีมีแต่คำว่าดีมีแต่เยส โอเค ต่อไปนี้ด้วยเถิดนะพระพุทธเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุ เก้าหาบ นะคะหาบเงินหาบทองส่วนปลาเงินปลาทอง เก้าร้อย ปลาเงินปลาทองนะคะ เก้าร้อยหกสิบสี่ เก้าร้อยหกสิบสี่คู่นะคะไม่ใช่ตัวเก้าร้อยหกสิบสี่คู่ จดด้วยนะ เก้าหกสี่นะคะห้าร้อยเก้า ห้าร้อยเก้าหาบกับเก้าหกสี่นะคะปลา
ปลาเงินปลาทอง เก้าร้อยหกสิบสี่ คู่
ขอพ่อดำประจงประทานพรชัยและจงได้โปรดเสด็จมารับ และเสวยให้อิ่มหนำสำราญเพื่อเพียงพอกับความต้องการของพระองค์ท่านตรงนั้นมีกี่หาบนะหน้าเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ท่านมีทั้งหมด
หนึ่งสองสาม
สิบหาบ
สี่ห้า
หาบนะ
ห้าหา
ห้าหาบ
ห้าหา
มีห้าหาบ หน้าศาลพ่อดำมีห้าหาบนะคะ มีหาบอยู่ห้าหาบ
หาปลานะ
หาบปลานะคะ ปลาทองห้าหาบฉะนั้น ลงมาหมดแล้วใช่ไหมอยู่ในปรำพิธี ห้าร้อยเก้าหาบ กับห้าร้อย มันมันต้องเหลือเดี๋ยวนะห้าร้อยเก้าหาบลดไปห้ามันต้องเหลือห้าร้อยสี่หาบอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ นะห้าร้อยสี่หาบอยู่นี่อยู่หน้าเบื้องพระพักตร์ท่านห้าหาบ ถ้าเลขส่วนหนึ่งส่วนใดเกี่ยวข้องสัมพันธ์บุญบารมีญาณบารมีของพ่อดำขุนหาญชาญชัยเปิดขอพระองค์ท่านจงเปิดพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดด้วยญาณบารมีของพระองค์ท่าน จงเปิดด้วยเถิดนะพุทธเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุ เหมือนท่านจะให้นั่งยังไงอย่างนั้นเลยจะไม่เสีย
เอา
เชนเดียปะปะเชนเดโกเชนเดยรุปะปะเชนเดโกปะปะเชนเดโกปะปะเชนเดโกยานาเลโกโตเชนเดโกปะปะปะเชนเดโกชนะปะปะเชนเดโกชนะปะปะเชนเดโกเชนไตชาดาดาโปเชนติกาชาลาปะปะปะติชาริโกยานาไปชายไตชโรโกปะไปชายไตชายไตปะไปชายไตโกไตชโรโมโกไทชายตุนช้ำปะปะติชโรโกมาปะเชนเดโกปะเชนเดโกปะปะโปติโตเชไตชโรโกยาไตชาลาปะปะโชโรโกมาปะเชนเดโกโกปะทิไตดาโกชาลานังโกเตชาริโกเชมปะปะโชโรโกมาปะเชนเดโกยาไตชาลาไตชาโรโกปะเชนเดโกปะปะเชนเดโก ปานิโน
ไปแม่มี่ ไปนั่งน้ำแก้ว
เทียติโน วานดีนา เปียริโน เยนเดียโนโท เสียนา โวยนา
คนนั่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกอีกสักกันนะเรียนหน้ากันสิ แต่ไม่ก็มาสิใกล้ปูปูนอนลงมาเลย
เกียนโน
ไปนี่แม่ไปนี่ไปนี่
เปียนเนียมา